ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม PUBG Mobile อยู่ช่องติดอ่างเกมมิ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่น 1-4 หรือว่า One Man Squad นั่นเองนะครับ เล่นในแบบ ตามสไตล์ของผมนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นมาได้ไม่นาน ครับแต่ก็จะมาสอนครับก็มีคนในเพจอยากให้ทำด้วยครับเขาบอกว่าอยากจะศึกษาวิธีเล่นนะ ก็จะไปทำแบบดูแบบคร่าวๆนะครับผมก็ยังไม่ได้เก่ง One Man นะครับผมก็เพิ่งมาเล่นได้แป๊บเดียวครับ4 เดือนเองถือว่าประสบการณ์ถือว่ายังน้อยอยู่ ผมก็จะพยายามฝึกไปเรื่อยครับแล้วก็ เล่นให้ดูในวันนี้ ครับผมโอเคไปดูกัน ก็เลือกลงที่บูทแคมป์นะครับที่จริงควรโดดตั้งแต่ตอน780 750ครับแต่ผมมาโดดตอน400 คือว่าโดดช้าเองเพราะว่าต่อให้ครับต่อให้ ที่จริง ผมโดดช้าเองนั่นแหละครับมา ก็พยายามหามุมเล่นนะครับไม่ต้องไปเปิดตัวเปิดใจนะฮะ ได้หนึ่งตัวแล้วคือ พยายามหลบตามมุมนะครับผมวิวไปเรื่อยครับเอาความได้เปรียบให้มากที่สุด ครับ คือเราจะไม่วิ่งมั่วครับผมเราจะพยายามวิ่งไปช้าๆนะครับทางเขายังวิวเราก็วิวได้เหมือนกันโอเค แตกแล้ว มีบนหัวเราแล้วก็ข้างหน้าทางขวา หน้าเราโดดมาแล้ว เรียบร้อยซ้ำเลยนะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตายที่จริงไม่ควรจะมายืนบนนี้นะมันมุมทุกเห็นทุกมุมเลยนะครับผม นะฮะก็อยู่ที่รีเฟกแล้วตอนนี้นะครับมันมีเสียงข้างล่างตัวหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ นี่ไงตัวความดูเรื่องครับผม ยังไม่หมดนะเขายังน็อกอยู่เลย โอเค อยู่ข้างหน้าเรานะหน้าเขาน่าจะยิงบอทนะฮะ เรามามุมซ้ายเราเสียเปรียบนะมุมเราตอนนี้ อยู่หน้าเราครับได้ยินเสียงแล้ว โอเคโหเกือบตาย นะครับผมเรามุมซ้ายเราเสียเปรียบกว่าเขานะเขาอยู่มุมขวาเขาได้เปรียบกว่าเราเพราะว่าขวามันจะเห็นเยอะกว่า ครับเวลาดักขวานะครับเขาวิวขวาเยอะกว่าเรา นะครับพยายามถ้าเราจะออกไปยิงปาดใครนะครับอย่าปาดหมดตัวนะปาดออกไปแค่นิดเดียวพอ ปาดแค่จังหวะเดียวให้เขาเจ็บนิดนึงพอแล้วเราเข้าไปปาดอีกจังหวะหนึ่งปาดเล่น 2-3 จังหวะนะครับเชิงเขานิดหน่อยนะ แต่เมื่อกี้เขาออกมาหมดตัวเลยผมเลยยิงสบายหน่อย บักกี้ เหมือนจะ ไปเอา airdrop อะ เฮ้ยบ้านนี้มีคน เขายังวิ่งอยู่ในบ้านนะเขาน่าจะได้ยินเราแล้วแต่ตอนนี้เราเสียเปรียบมากครับมุมมันเห็นหมดเลยอะทั้งหลังทั้งหน้า นะเราเสียเปรียบมากๆเลยนะ อ๋อเอาไงดีเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับ โอเค โอ้ยเกือบครับเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะเดี๋ยวปั๊มยาน้ำมา โอเคหมดละตี
Marked a location.
ตี airdrop มันยังอยู่นะผมไม่รู้ว่าเขาดักเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเก็บของมาหนึ่งนะ เฮ้ยหลังยิง ตีใหม่นะ โหยิงเจ็บมาก ยิงกดมาด้วย โอ้คมนะคนนี้เขาเป็นงานแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวข้างหน้ามาละ โอเค ต้องเอาตัวขวาก่อนนะ ตัวที่ใกล้สุดก่อน เออเจ็บไปดิ เฮ้ยสุนหมดที่หายแล้วได้ป่ะมา เฮ้ย โอ้โหมุมขวา โอ้ เกือบแตกครับ มีสองคนนะ โอ้โหตัวในบ้านมาเอาตกใจเลย ดีฮะเมื่อกี้เรามุมขวาเราได้เปรียบกว่าเขาเขาอยู่ซ้ายเราเห็นไหมครับคือเราจะเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเราเห็นไหม คือวิวมุมขวาจะได้เปรียบกว่า เกือบตายแล้วครับเมื่อกี้แม็กผมหมดด้วย เดี๋ยวเช็คตรง airdrop นะ เพราะว่ามันมี buggy อยู่อะ นั่งสเปรย์ฮะมันค่อยนิ่งนะ โอเคตรง airdrop น่าจะหมดแล้วครับตอนที่เป็น buggy คันแรกที่เข้ามา เราก็พยายาม ปั๊มยาให้มันเต็มตลอดนะครับผม แล้วก็พยายามมองเยอะๆเช็คเยอะๆด้วยนะครับเป็นเล่น one man นะต้องระวังทุกฝีก้าว หน้าเรา โอเค ซ้ำเลยครับผมซ้ำได้ซ้ำนะครับอย่าให้มันอยู่นะเราจะลำบากถ้าเราคนเยอะ โอเคที่นี้ตาย เช็คหลังด้วยครับมองหลังเลยเผื่อมันมีนะ มันจะมาจากตรงไหนก็ได้ครับ ไอเกมนี้เนี่ย ก็พยายามเช็คครับผมส่องดีๆตามเนินตามเขานะ แล้วก็ต้องเล่นในวงนะครับวันแมนนะ เฮ้ยทางโน้นยิงกันเห็นแล้ว ซ้ำ ยิงปืนเคาะไม่ค่อยเก่งนะผมอะ เล่นมาแมนก็พยายามเดินตามขอบวง นะครับอย่าไปอยู่กลางวงเลยเราจะโดนทางไหนก็ไม่รู้ นอกจากว่าเราอยู่กลางวงนะครับผมก็พยายามหายิงกดยิงอะไรเข้าไว้แล้วกันนะ แต่ตอนนี้ก็ แล้วก็มีสิทธิ์ตายนะเพราะว่าเราเดินขอบวงเผื่อเขางูขอบวงนะครับ ตอนนี้ก็ หาส่องดูกันนะ นี่ไงงูตัวเบลเลอร์ ก็พยายามส่องดูดีๆนะครับเพราะว่า มันงูเยอะแหละด่านนี้เนาะปกติแหละ เหลืออีก6ตัวนะครับผม ก็ตามวงไปเรื่อยแล้วกัน ครับมองไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาน่าจะรู้ตำแหน่งเรานะครับเมื่อกี้เราเปิดตำแหน่งไปแล้วก็พยายามระวังเอาแล้วกัน ตอนนี้นะ มันยิงไปทางขวา1ตัว ยัง ยิงเขายิงน็อกนะ kill feed ก็พยายามนะครับผมดูบ่อยๆนะสังเกตเราจะรู้ว่าเหลือกี่ตี้เหลือใครบ้างอะไรยังไงบ้างก็พยายามดู kill feed ตลอดนะสังเกตอันนี้ถือว่าจำเป็นมากๆสำหรับ one man หรือว่าสำหรับทีมก็ตามนะครับ นั่นไงระเบิด ขวายังยิงอยู่ เอาไงจังหวะนี้เดี๋ยวเราอยู่ดูด้วยกันส่องดูก่อน โอเคขวาตายแล้ว อย่าเพิ่งรีบนะครับ อยู่ข้างบนแน่ๆแหละมีแน่ๆขวาล่างตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูขวาก่อนแล้วกันนะเคลียร์ทีละจุดก่อน ไอตัวเดบิวต์นี่เหรอ นี่ไง โอเคแหมมาลาดเราเหลือ3ตัวแล้วครับตอนนี้ ก็มีตี้หน้าเรานะน่าจะหน้าเราแหละเพราะว่ามันปาระเบิดก่อนหน้านั้น ลูกหนึ่งนะครับ เราปาสโมกล่อนะ อ่ะไปยืนอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย ที่เดียวกันเหรอ มองไม่เห็นอะ ตรงไหนวะเนี่ย ยิงส่งไปโดนเฉย มันต้องเดินนะ แตกไป เอ้ยกดไว้อยู่ยิงกดไว้อยู่ ตัวเดียวแล้วครับ เฮ้ยสโคปเป็นไรอ่ะเฮ้ยสโคปบั๊กไปเนี่ย
Just like the street lights lit this town,
เรียบร้อย
fire in a blaze,
22 kill บอกเลยว่าหลอมๆ
afraid to leave
นะครับแรง silver ด้วยนะครับ
got this far,
ก็ฝึก rank นี้ก่อนนะฝึกแบบระดับต่ำๆแล้วก่อนเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจกันนะคลิปใหม่ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะอันนี้แบบจริงๆเลยนะ พยายามลงคลิปบ่อยๆเพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเอาจริงใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วย ครับผม โอเคสำหรับคลิปหน้าเป็นไงเจอกัน อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย